ฝ่าบาทเสด็จมาแต่เช้าตรู่เลยนะพะยะค่ะ เป็นเวลาที่เหมาะแก่การล่าปีศาจนะสิ ถึงจะไม่มีการกำหนดวิธีการล่าปีศาจก็จริง แต่ดูเหมือนจะทรงร้อนรนเกินไปนะพะยะค่ะ ร้อนรน ร้อนรนอย่างนั้นเหรอ แน่ละสิ ก็ปีแอร์ซินเวนไอ้เจ้าหมาจิ้งจอกนั่นได้เป็นคู่ไอรินในการเต้นรำไปแล้วนี่ ไอริน มาเป็นคู่เต้นรำของผมเถอะครับ เฮ้ย ฮะเชือกขาด ตามประเพณีของการล่าปีศาจ คนที่ล่าหัวปีศาจมาได้มากที่สุด ก็จะมีสิทธิ์ได้เลือกคู่เต้นรำ เพราะฉะนั้นข้าจะต้องล่าหัวปีศาจให้มากกว่าปีแอร์ซินเวนให้ได้ ฝ่าบาททรงมีรอยยิ้มของคนที่ตกเป็นทาสความรักแบบนั้นด้วยเหรอเนี่ย ฝ่าบาทว่าแต่ช่วงนี้บนรถม้าตอนขามานะพะยะค่ะ เฮ้อ ไม่ทราบว่าทรงมีเรื่องอะไรดีๆกับท่านไอรินหรือเปล่า พระองค์ทรงไล่พวกเราไปทั้งหมดเลยไม่ใช่หรือพะยะค่ะ น่าสงสัยจริงๆเชียว หรือว่าจะจับมือทั้งๆที่ยังไม่ได้คบกันอย่างนั้นหรือพะยะค่ะ พระองค์คงไม่ได้ทำเรื่องเสื่อมเสียแบบนั้นใช่ไหมพะยะค่ะ อย่ามาจุนจ้านและหุบปากไปเสียได้ไหม แล้วเรื่องวาเลนน่ะ เจ้าทำยังไงบ้าง กระหม่อมได้จัดทหารองครักษ์2 คนไปเฝ้าอยู่แถวห้องของวาเลนตามที่รับสั่งแล้วพะยะค่ะ แล้วก็ปะปนอยู่กับพวกอัศวินภาคีลำดับที่7จึงไม่น่าจะแยกออกนะพะยะค่ะ แล้วก็ดูเหมือนบุตรสาวของท่านดยุคแชตเตอร์กับบุตรสาวของเอิร์ธซินเวนจะเชิญท่านวาเลนให้ไปใช้เวลาร่วมกันด้วยพะยะค่ะ ไอรินเหรอ ฮะ บ้าไปแล้วหรือไงโผล่หัวมาแล้วตั้งแต่กี่โมงเนี่ย ขอเข้าเฝ้าพระสุริยาดวงน้อยแห่งจักรวรรดิพะยะค่ะ กระหม่อมไม่อยากถูกแย่งไปจนนอนไม่หลับเลยนะพะยะค่ะ กระหม่อมเองก็คิดว่าตัวเองบ้าไปแล้วเหมือนกัน ถ้ารู้ตัวแล้วก็รีบกลับไปซะ ฝ่าบาท ไอ้จิ้งจอกนั่นขยันเป็นบ้า คิดว่าข้าจะยอมให้ไอรินถูกแย่งไปง่ายๆอย่างนั้นเหรอ <laughs> มาเร็วจังเลยนะคะทั้งสองท่าน ดิฉันตั้งหน้าตั้งตารออยู่เลยค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ อากาศดีแบบนี้เหมาะแก่การอยู่กลางแจ้งมากเลยนะคะ มาต้อนรับด้วยตัวเองงั้นเลยหรือ <laughs> ช่างมีน้ำใจซะเหลือเกินนะ ท่านหญิงก็ดูน่าจะถูกใจปาร์ตี้น้ำชาของลิเลียนครั้งที่แล้ว ก็เลยเชิญท่านไป ดิฉันดีใจที่มาอีกครั้งนะคะ คิดจะสร้างภาพลักษณ์ให้ตัวเอง ว่าคอยดูแลข้าที่ยังปรับตัวเข้ากับเมืองหลวงไม่ได้อย่างนั้นหรอ แต่จุดประสงค์ที่แท้จริงก็คง เพื่อที่จะจับตาดูข้าอยู่นั่นแหละ ถึงจะเป็นแผนที่ชาญฉลาด แต่ข้าไม่คิดที่จะตกหลุมพรางหรอกนะ ทำยังไงดีล่ะ <laughs> เอาเถอะ ในเมื่อเรื่องมันเป็นแบบนี้แล้ว วันนี้ก็มาลองทำความรู้จักเลดี้ให้มากขึ้นกันละกัน แผนการที่ท่านพี่โยนมาให้ ถึงไม่ใช่วันนี้ก็ทำได้อยู่ดีนั่นแหละ เห็นว่าคุยกันเรื่องอุปกรณ์เวทมนต์ในชีวิตประจำวัน เห็นว่าในการประชุมใหญ่โครงการที่จัดเก็บภาษีอุปกรณ์เวทมนต์เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก ได้รับการอนุมัติแล้ว ท่านเสนาบดีก็เห็นชอบเรื่องนี้ด้วยหรอกหรอคะ เอ๋ ถ้าไม่มีความสนใจเรื่องการเมืองสักเท่าไหร่ ก็คงไม่รู้ล่ะนะ เอาล่ะ แล้วนางล่ะ คิดยังไง ใต้กะลาที่แสนงดงามนั้น จะกลวงสักแค่ไหนกันล่ะ <laughs> ท่านพ่อของดิฉันเข้าใจถึงความสะดวกสบายของอุปกรณ์เวทมนต์อย่างลึกซึ้ง แต่ท่านก็รู้สึกเศร้าใจ ที่มันยิ่งจะส่งเสริมแนวความคิดเป็นอภิสิทธิ์ชนของพวกขุนนางมากขึ้นไปอีก แต่ถ้าเก็บภาษีเพิ่ม ราคาของอุปกรณ์เวทมนต์ก็จะยิ่งสูงขึ้น แล้วก็จะยิ่งทำให้ประชาชนทั่วไปแทบจะไม่มีโอกาสที่จะเห็นด้วยซ้ำนะคะ ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าเราจะต้องเข้าถึงปัญหานี้ด้วยวิธีการที่ยั่งยืนค่ะ ถ้าเราใช้เงินภาษีที่เก็บเพิ่มจากอุปกรณ์เวทมนต์มาพัฒนาเวทมนต์เฉพาะตัวของจักรวรรดิเองแล้วก็ ประชาชนทั่วไปก็คงจะสัมผัสถึงความสะดวกสบายที่เวทมนต์มอบให้นะคะ <laughs> จะกีดกันเวทมนต์ที่หอคอยเวทมนต์จัดหาให้ แต่จะพัฒนาเวทมนต์เฉพาะตัวเองของจักรวรรดิเองอย่างนั้นหรอ เพราะคนในจักรวรรดิก็ชอบมองว่าเวทมนต์กับสงคราม เป็นสิ่งเดียวกันแบบนี้เสมอแหละ ในโลกนี้นะไม่ได้มีแต่เวทมนต์ที่ชั่วร้ายนะ ที่จริงแล้ว ดิฉันก็อยากจะให้เวลานั้นมาถึงเร็วๆเหมือนกันค่ะ โลกที่ใครๆก็ได้รับรู้ถึงข้อดีของเวทมนต์มันยอดเยี่ยมไปเลยไม่ใช่หรอคะ ท่านหญิงยอดเยี่ยมกว่าอีกค่ะ ดิฉันคิดว่าตัวเวทมนต์เองนั้นไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องโหดร้ายเกิดขึ้นเพราะเวทมนต์มากมายก็ตาม แล้วในโลกนี้ก็คงจะมีนักเวทที่จิตใจดี แล้วก็อบอุ่นอีกมากมายค่ะ แล้วก็คงจะมีผู้ที่หลงเสน่ห์เวทมนต์แล้วก็อุตสาหะทุ่มเทในการค้นคว้ามัน คนพวกนั้นน่ะไม่ได้เลวร้ายหรอกค่ะ ความสามารถพิเศษของนางก็คือการหลอกล่อฝ่ายตรงข้ามแบบนี้ แม้แต่ตอนนี้ก็คงจะมีแผนอย่างอื่นอยู่แน่ๆถึงได้พูดอย่างนี้ออกมา เธอก็รู้ดีไม่ใช่หรอวาเลน เธอก็รู้ดีนี่ อะไรกันเนี่ย ไปถึงปาร์ตี้น้ำชาของฝ่ายขุนนางแล้ว นึกว่าจะทำอะไรบ้าง แต่ก็เอาเธอ นั่งจิบชานิ่งๆอยู่นั่นแหละ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ท่านวาลักษ์น่ะก็คงจะเตรียมตัวไว้เพื่อการนี้ ถึงใช้ข้าให้คอยประกบคู่กับวาเลนอยู่แบบนี้ก็ได้ ไม่กี่วันก่อนการล่าปีศาจ เลดี้ไวท์เขาอัน ผมมีเรื่องจะรบกวนอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าหากว่าวาเลนดูเหมือนจะลังเลแล้วก็ ให้ถูกเข็มกลัดนี้นะครับ นี่เป็นเข็มกลัดที่มีเวทมนต์อยู่ แต่ว่าถ้าใช้เวทมนต์วาเลนก็น่าจะรู้ทันไม่ใช่หรอคะ ความสามารถของเวทมนต์ของวาเลนยังสู้ผมไม่ได้หรอกครับ ผมเพิ่มเวทมนต์กำบังเอาไว้แล้ว ก็คงจะไม่รู้ตัวหรอกครับ งั้นหรอกหรอคะ เวทมนต์ก็คงมีระดับชั้นเหมือนกันสินะ ถึงจะไม่ใช่เรื่องที่ข้าต้องรู้ก็เถอะ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ <laughs> ถ้าลูบสิ่งนี้แล้วจะทำให้คนหยิ่งยโสอย่างวาเลนกับไอริเนีย ตกที่นั่งลำบากนะสิ รอก่อนเถอะ ข้าจะทำให้นางพวกนั้นต้องได้ชดใช้เรื่องที่เคยทำแย่ๆกับข้าเอาไว้เอง งานเข้าสังคมกับงานปาร์ตี้น้ำชาติดกันหลายวัน ดูดพลังเหลือเกิน องค์รัชทายาทก็หมกมุ่นอยู่กับการล่าเสียจนดึกดื่นยังไม่กลับ ไม่มีช่องให้หวานเสน่ห์เลย ถึงเวลาที่ต้องเริ่มใช้สิ่งนี้แล้วนะ แต่ถ้าใช้สิ่งนี้ <laughs> ดิฉันคิดว่าตัวเวทมนต์เองไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกค่ะ เลดี้เชโดรก็จะ เฮ้ย มาถึงนี่แล้วแต่กลับลังเลหรือนี่ เฮ้ย ชิ วาเลนกำลังคิดอะไรไม่เข้าท่าอยู่จริงๆด้วย ไม่รู้ล่ะ พรุ่งนี้ก็ต้องขี่ม้า งั้นก็รีบนอนก่อนก็แล้วกัน แต่วางใจได้เลยนะคะ ท่านวาลัก เพราะข้าจะเป็นคนจัดการให้เอง คุณหนู ได้ยินว่าท่านปีแอร์กับฝ่าบาทเฟเดริกกำลังตามล่าปีศาจกันอย่างบ้าคลั่งเลยล่ะค่ะ ถ้าดูจากกระดานสถิติแล้ว ท่านปีแอร์ล่าได้ 520 ตัว ส่วนฝ่าบาทเฟเดริกก็จัดการไปแล้ว 486 ตัวค่ะ ปีแอร์จับได้มากกว่าด้วยสินะ ค่ะ เห็นว่าสายตาก็ผิดแผกไปนิดหน่อยด้วยค่ะ ไม่รู้ว่าทั้งสองคนนั้นเปิดศึกอะไรกันอยู่นะเนี่ย ท่านหญิง <laughs> ลิเลีย มาเร็วจังเลยนะคะ ก็วันนี้เป็นวันดีที่จะได้เรียนวิชาขี่ม้าจากท่านหญิงนี่คะ ดูสิคะ วันนี้อากาศก็เป็นใจอะ เอ๊ะ ทำไม ฮะ จู่ๆเมฆดำก็ก่อตัวขึ้น แล้วจู่ๆฟ้าก็เปิดอย่างนั้นเหรอ <laughs> ฟ้าเปิดอีกรอบแล้ว โล่งอกไปทีนะคะ เวทมนต์เหรอ ว่าแต่จางหายเร็วเกินไปนะ <laughs> มาจดจ่อที่การขี่ม้ากับวาเลนก่อน ถ้าดูท่าไม่ดีก็ค่อยเผ่นทันทีก็แล้วกัน ลีเลีย ไปที่สนามขี่ม้าก็ดีกว่าค่ะ ได้ค่ะท่านหญิง เลดี้ลิเลีย เพิ่งเคยได้ยินข่าวว่าขี่ม้าเป็นครั้งแรกจริงๆหรอคะ ได้ยินมาว่าเป็นตระกูลซินเวน เป็นบ้านที่ใกล้ชิดกับม้าทุกรุ่นนี่ แม้ท่าทางจับบังเหียนก็ยังดูไม่ธรรมดาเลยนี่คะ <laughs> เพิ่งเคยขี่ครั้งแรกจริงๆค่ะ ท่านพ่อกับท่านพี่เป็นห่วงดิฉันกันมากเกินไปนะคะ ทำไมถึงตาไวแบบนี้ล่ะข้าจะแกล้งทำตัวเป็นมือใหม่เรียกร้องความสนใจจากท่านหญิงสักหน่อย จำได้ว่าลิเลียในนิยายต้นฉบับ รู้กระทั่งวิธีการตกจากหลังม้าอย่างสง่างามด้วยซ้ำนี่ ตรงกันข้ามกับวาเลนที่ดูเหมือนจะเป็นมือใหม่จริงๆอะ วาเลนมัวแต่จดจ่ออยู่กับการขี่ม้า ถ้าเป็นแบบนี้ความเป็นไปได้ก็มีแค่สองอย่าง หนึ่งคือวาเลนไม่เกี่ยวข้องอะไรกับปรากฏการณ์ในครั้งนี้ หรือไม่ก็ต่อให้เวทมนต์ปกคลุมสนามขี่ม้า นางก็มั่นใจว่าจะเอาตัวรอดได้แน่ แล้วสิ่งที่กวนใจฉันก็มีอีกอย่าง ทำไมเลดี้ไวเขาอันถึงชอบคอยหันไปมองรอบๆขนาดนั้นด้วย ทำไมจู่ๆถึงวิ่งหนีไปแบบนั้นน่ะ ท้องฟ้า เวทมนต์ ถามยัง ไอริเนียชาตรา ไอริเนีย ฮะ สงสัยฝนจะตก ขอแสดงความเคารพต่อพระสุริยาดวงน้อยแห่งจักรวรรดิพะยะค่ะ กวาดปีศาจแถวนี้ไปจนเรียบเลยหรือไงนะ มิน่าล่ะ ถึงตั้งใจจะจับยังไงก็ไม่เจอ นี่เจ้ากำลังเยาะเย้ยสุริยาดวงน้อยที่มือเปล่าอยู่ในใจหรือไง ได้โปรดอย่าสงสัยความภักดีของกระหม่อมเลยพะยะค่ะฝ่าบาท <laughs> ไอ้คนปากว่าตาขยิบ คราวนี้กระหม่อมไม่อาจเสียสละให้ได้พะยะค่ะ ข้าก็ไม่เคยขอให้เจ้าเสียสละให้ <laughs> แล้วกระหม่อมก็ไม่คิดจะปล่อยให้ถูกแย่งไปด้วยพะยะค่ะ โอ้ย ยิ้มกริ่มเลยนะ เฮ้ย ลมที่ชื้นและหนักแบบนี้ มันคืออะไรกันนะ ฮะ ฟ้าผ่าที่สนามฝึกม้า ฝ่าบาท รู้สึกถึงลางไม่ดีเลย ต้องรีบไปหาไอริน ทำไมเรื่องถึงกลายมาเป็นแบบนี้ไปได้เนี่ย ปกติพวกปีศาจก็จะมีแค่ลักษณะเป็นสีดำหน่อย แต่ก็ไม่ต่างอะไรกับสัตว์ป่าอย่างกระต่ายหรือว่ากวาง แต่ปีศาจพวกนี้ ดูท่าที่มันมีการปิดล้อม น่าจะเป็นพวกที่มีสติปัญญาพอสมควรเลยครับ ก็ดูเหมือนอย่างนั้นแหละ ปัญหาก็คือ พวกมันต้องการอะไรกันแน่ ส่วนวาเลนก็เอาแต่อยู่ในสภาพนั้นนะคนที่เป็นนักเวทอย่างวาเลนก็ยังดูกังวลไม่เห็นปีศาจได้ขนาดนั้น แสดงว่าปีศาจพวกนี้อาจจะเป็นพวกที่หอคอยเวทมนต์ส่งมา โดยที่แม้แต่วาเลนก็ไม่ได้คาดคิด แล้วหอคอยเวทมนต์ก็กำลังร่วมมือกับแกรนดยุคคาริออนอยู่ ถ้างั้นสิ่งที่ทำให้ฝ่ายแกรนดยุครำคาญใจมากที่สุดตอนนี้ก็คือ จงมาทางนี้ ไอริเดียชาดรอ พวกมันจ้องจะเล่นงานฉันจริงๆด้วย ท่านหญิง ท่านหญิงไม่เป็นไรนะคะ พวกอัศวินน่ะรับมือกับพวกปีศาจได้แน่ค่ะ <laughs> ลิเลีย ท่านลิเลีย เป็นปีศาจที่ใช้เวทมนต์ได้ด้วย นี่คิดจะทำอะไรกันแน่เนี่ย ท่านพี่
ไอริเนียชัดโดร มาหาข้า ข้าอยากจะช่วยชีวิตผู้หญิงคนนี้แล้วแล้วก็ จงออกมา
ไม่ได้นะคะท่านหญิง ดิฉันไม่เป็นไร ลิเลีย ทุกคนคะ ตอนนี้ในเสื้อของดิฉันมีจารึกป้องกันเวทมนต์อยู่ค่ะ ดิฉันขี้กลัว ก็เลยลักลอบนำจารึกป้องกันติดตัวมาด้วย ถึงจะถูกจับตัวไป ก็น่าจะยังเหลือจำนวนครั้งที่ใช้งานพอที่จะไม่ตาย แต่ถ้าปล่อยลิเลียไป ที่ไม่มีจารึกป้องกันเวทมนต์ไว้แบบนั้น เธอจะตายแน่ค่ะ เพราะงั้นดิฉันก็ต้องไปค่ะ จารึกป้องกันเวทมนต์อย่างนั้นหรอคะ จริงหรอคะเนี่ย ท่านหญิง ไม่ได้นะคะ ไม่มีเวลาอธิบายแล้วค่ะ ท่านหญิง ดิฉันมีเรื่องอยากจะขอร้องค่ะ ดิฉันไม่ได้ต้องการความตายที่มีเกียรติ หรือว่าอะไรทั้งนั้น เพราะฉะนั้นหาจังหวะมาช่วยดิฉันให้เร็วที่สุดด้วยนะคะ เข้าใจไหมคะอ๋อในเมื่อข้าเดินมาถึงที่นี่แล้ว ทีนี้ก็ปล่อยลิเลียสักที
ดีมาก
ไม่ได้นะคะท่านหญิง อย่านะคะ ท่านหญิง โปรดติดตามตอนต่อไป ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องว่างยังวุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ